อาตมา ได้ฉันเจอาหารเจ เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอด และขนมเจ ตลอดจนกาแฟดำเป็นเจ ขออุทิศกุศลในการทานเจมื้อนี้ให้กับ โยมพ่อนายเชงลิมแซ่ตั้ง โยมแม่นางเอี้ยวเตียมแซ่เฮง โยมอีนางซิ่วจูแซ่เจียม และอากงเมียวเกาแซ่เฮง และอาม่าอาเชียง จำแซ่ไม่ได้ขอโทษด้วย ที่ ท่านทั้งหลาย ญาติพี่น้อง ของอาตมาได้ไปไหว้ตอนนี้อยู่ที่สุสาน อึงตระกูล กลางแห่สัวตึง อำเภอ บางพระ ไอ้ตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ขอกุศลนี้ส่งถึงท่านทั้งหลายที่กล่าวเมยมาแล้ว ด้วยบทยถาวริวหาแล้วก็ จะเจริญพุทธมนต์ให้กับญาติที่ไปไหว้ที่ยังมีชีวิตอยู่ด้วยบทสัพพีติโย ยะถาวริวหาวริปุลังเป เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังขิปปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามะนิโชติระโสยถา ห้วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใดทานที่ท่านอุทิศให้แล้วนี้ย่อมยังประโยชน์กับญาติของท่านที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น ขอให้เจ้าผลของท่านที่ปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วจงสำเร็จโดยฉับพลัน ขอความดำริทั้งปวงของท่านจงเต็มที่เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสะนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ขอญาติโยมทั้งหลาย จงเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละ และก็มีการกราบไหว้ผู้ใหญ่เป็นเนืองนิดอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นเนืองนิดย่อมได้ผลสำเร็จในบุญนี้แน่นอน และขอให้ไร้โรคไร้ภัย ไร้ อะไรใดๆทั้งสิ้น ขอให้คิดสิ่งใดสมปรารถนาทำการสิ่งใดสำเร็จลุล่วงได้ดีการงานเจริญก้าวหน้าการค้าเจริญรุ่งเรือง ลูกหลานเจริญการศึกษาจนถึงด็อกเตอร์ด้วยทุนรัฐบาล และก็ขอให้ทุกคน จงเป็นคนมีความสุขด้วยธรรมะด้วยการกระทำ ด้วยวาจา ด้วยจิตใจ มีแต่ความดีเท่านั้น ความที่เคยระหองระแหงกับพี่น้องกันมา ขอให้วันนี้ที่วัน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 ไหว้พระบุรุษนั้น ขอให้อโหสิกรรมนั้นสิ้นไป คนที่ออกจากบ้านห้องตั้งจิตปิยนนท์ขอโปรดกลับเข้ามาเถิด เป็นพี่น้องกันในชาตินี้เท่านั้น ชาติหน้าเราโอกาสเป็นพี่น้องกันยากแล้ว ได้แต่เป็นลูกพี่ลูกน้องหรือว่าเป็นเพื่อนเท่านั้นเอง เพราะโอกาสที่คนจะมามีลูกสิบห้าคนเหมือนโยมพ่อโยมแม่เมื่อนี้นี่ยากแล้ว สาธุ สาธุ สาธุ